สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ มาปฏิบัติหน้าที่ด้วยการ นี่เลยนะครับ คัดเลือกพันธุ์อ้อยนะครับ เพื่อนำส่งลูกค้าที่ มี พระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ติดต่อ มาขอ นะครับ ซื้อพันธุ์อ้อยไปขยายพันธุ์นะครับ ที่ปราจีนบุรี นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดให้แบบสวยๆเลยนะครับห้าสิบข้อตานะครับห้าสิบข้อตาเราจำหน่ายอยู่ข้อตาที่สองบาทนะครับ ก็มีแถมให้นะครับ มีแถมให้ อ่าแบบสวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็ได้คัดเลือกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอสองนะครับ อ้อยตอสอง ส่วนลำนี้จะเป็นลำแถมนะครับ ลำแถม สามลำนี้จะคัดตาสวยๆไปให้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่ติดต่อมาซื้อ อ้อยสายพันธุ์สุพรรณบุรีห้าสิบในไร่ของเรานะครับ เพื่อไป นะครับขยายพันธุ์หรือปลูกเอาไว้รับประทานเอง หรือไว้จำหน่ายก็ได้นะครับ หนึ่งปีคุ้มค่ามากมายเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ลองสนอกสนใจนะครับ ต้องการอยากจะได้ หรือต้องการที่จะทดสอบปลูกหรือลองปลูกสั่งมาได้ครับ เรา ส่งให้นะครับ แล้วก็ข้อตาหนึ่งนะครับสองบาทเท่านั้นเองนะครับ ผมซื้อมาแค่สิบห้า สิบห้าท่อนนะครับ สิบห้าท่อนก็สามสิบข้อตา ผมซื้อมาแค่นั้นเองสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ ขยายพันธุ์สามปี นู่นนะครับ ตั้งแต่นู่นนะครับ สุดนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยครับนี่ ไปเลยนะครับ ยาวลิ่วไปนู่นเลยข้างหลังนู่นนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ต้นพันธุ์ของเราพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับนี่ กอหนึ่งนะครับ มีสิบกว่าลำนะครับ ก็ไปไปเปรียบเทียบได้นะครับกอหนึ่งก็จริง ๆ แล้วเขาเกิด ตาเดียวนะครับ ก็เกิดตาเดียวแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วก็จะแทงหน่อขึ้นมาของมันเองนะครับ ของเขาเองเลยนะครับกอหนึ่งก็สิบกว่าลำนะครับ นี่นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับเนี่ย นู่นเลยนะครับถึงนู่นเลยนะครับ แค่สามปีนะครับ ขยายจากสิบสิบห้าท่อนนะครับ สิบห้าท่อน ท่อนหนึ่งมีสองข้อตาอย่างนี้นะครับสิบห้าท่อนนะครับ ยาวเหยียดไปนู่นเลยนะครับ ก็คุ้มค่านะครับ ลองทดสอบดูนะครับ เผื่อว่าเราจะทำเพื่อจำหน่ายหรือ นะครับ ใช้ในครัวเรือนหรือเอาไว้จำหน่ายก็ได้นะครับไปทดลองปลูกก็สั่งได้นะครับ ยินดี ส่งให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับตั้งแต่ห้าสิบข้อตาขึ้นไปนะครับเราส่งให้เลยนะครับ ส่วนค่าไปรษณีย์ก็ค่าจัดส่งก็ ทางลูกค้าเสียเองนะครับ เสียเสียค่าบริการเองนะครับ ก็ ยังไงก็ติดต่อกริ้งกลางโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับ ตอนนี้เราได้พันอ้อยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อ้อยอายุแค่ พฤษภามิถุนากรกฎา สามเดือนกว่าๆนะครับนี่อ้อยสามเดือนนะครับเนี่ย ไม่เหลือเหลือเชื่อไหมครับ นี่นะครับอ้อยสามเดือนดูความโตของเขาสิครับ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นอ้อยหลงอยู่นะครับแต่ผมจะแถมไปให้ลูกค้าเป็นอ้อยแก่ นะครับอันนี้ก็เป็นจะอยู่ในจำนวนที่ จะนำส่งลูกค้าครับสามลำนะครับ อันนี้ก็จะ คัดไปแถมให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองชั่งให้พี่น้องดูนะครับว่าให้เพื่อนๆดูว่า อ่าอ้อยสามเดือนจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ นี่นะครับ สองกิโลครึ่งนะครับ สองกิโลครึ่งนะครับเนี่ย สองกิโลครึ่ง ต่อหนึ่งลำสมบูรณ์มากครับ สองกิโลครึ่ง เดี๋ยวดูลำนี้ นะครับ อันนี้ก็อ้อยสามเดือนนะครับ นี่ตัวนี้ก็สองกิโลครึ่งเหมือนกันนี่นะครับ <laughs> อ้อยลำนี้ยาวแต่ว่าน้ำหนักเท่ากัน นะครับ เท่าเท่าเท่ากันกับลำลำนี้ อันนี้ลำนี้เท่าไหร่ เท่ากันเป๊ะเลย นะครับไม่เกินกันอันนี้ก็สองกิโลกว่านะครับ นี่นะครับ ใกล้ๆจะสามโล นะสองโลกว่า นะครับเดี๋ยว ส่วนตรงนี้ก็ คือ ช่วงนี้ผมยังไม่ได้ไปแกะใบออกนะครับเนี่ยเขาก็จะจะถี่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่แกะใบนะครับ อยู่ในช่วงหน้าแล้งพอดีนี่นะครับช่วงในเดือนเมษา ก็จะขึ้นมาแล้วก็จะอยู่กระดักอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็เวลาเจอน้ำฝนเขาก็จะมาติดอยู่กับใบเขานะครับแล้วก็จะจะถี่อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราไปแกะใบปั๊บเขาก็จะยิงยาวอย่างนี้เลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะทำการซอยนะครับ ซอยหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเพื่อนำส่งลูกค้าในคราวต่อไปนะครับ มาตัดอ้อยเพิ่มเติม เมื่อกี้ตัดไปสามลำแล้วไม่พอนะครับก็จะเอามาสีสีสีนี้ไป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 เสริมอีกนะครับประมาณสิบสามท่อนนะครับสิบสามท่อนก็ท่อนละสองข้อตานะครับก็เหลืออยู่ อีกประมาณสิบสามท่อนนะครับก็จะพอครบนะครับ ก็จะใช้อ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับนี่อันเดียวกันนะครับรุ่นยาวส่วนส่วนส่วนทั้งนี้เขาจะเป็นสี นะครับจะเป็นสีเขียวๆอ่อนๆอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ เขาอยู่ในร่มเขาจะเป็นสีอย่างนี้นะครับเขียวอ่อนชัดหรือเปล่าครับเนี่ย นี่นะครับจะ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 ไม่ค่อยโดนแดดก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ จะเป็นสีเขียวอ่อนๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นสีอย่างนี้ ตรงนี้จะโดนร่มนะครับจะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้โดนแดดเขาจะเป็นสีอย่างนี้นะครับ ลอกใบออกเพราะเขาโดนแดดเพราะเขาจะสีอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์อันเดียวกันครับ นี่ นะครับ เนี่ยกอนี้ใหญ่มากเลย สมบูรณ์มากเลยนะครับ ไม่ได้เอาชุยปุ๋ยอะไรช่วยสักอย่างนะครับเนี่ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้อ้อยตอสอง นะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมต้นคลิปผมตัดไปสามลำนะครับลำละสองกิโลกว่าไม่พอนะครับ ก็จะมาคัดอีกให้ให้ให้ลูกค้าอีก นะครับ ประมาณสิบสามท่อน นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ประมาณสิบสามท่อนแล้ว นะครับ ท่อนละสองตาก็ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกท่อนนะครับ ก็จะพอ นะครับ ส่วนแถมก็จะแถมไปให้ลูกค้านะครับ ไร่ของผมนี่ตาจะไม่โตนะครับ นี่ ตาจะเล็กๆนะครับ ดูตา ตาจะไม่โต นะครับ แต่อ้อยก็โอเคนะครับการันตีเรื่องความหวานนะครับ ปีนี้คงจะได้หีบขายสนุกสนานแล้วครับ เพราะว่า เครื่องหีบพร้อมอ้อยก็รอโตนะครับ อีกประมาณสองสองเดือนนะครับ สองเดือนนี่หีบได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปส่งลูกค้าต่อนะครับ เขียวอ่อนๆสุพรรณบุรีห้าศูนย์ อันนี้เขาอยู่ในร่มนะครับ อยู่ที่มีต้นกล้วยนะครับ หนาแน่นนะครับ ก็แสงแดดจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะเป็นสีเขียวอ่อนอย่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้สุพรรณบุรีห้าศูนย์เช่นกันนะครับ แต่ถูกแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพอไปลอกใบออกปั๊บเนี่ย เขาก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับ นี่ถูกแดดนะครับ อ้อยสามเดือนครับ ดูอ้อยสามเดือน นี่นะครับลำยาวขนาดนี้เลย เดี๋ยวมาดูแต่ละลำนะครับ อันนี้อ้อยวัยรุ่นจริงๆ ได้โลครึ่งนะครับ กิโลครึ่งนะครับลำหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยเฉลี่ย เพราะว่ามันเท่ากันหมด นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็นท่อนอย่างนี้นะครับ ท่อนหนึ่งจะเป็นสองตาอย่างนี้ครับ ตาเราจะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ท่อนหนึ่งจะมีสองข้อตา นะครับเดี๋ยวจะมาหั่นลักษณะเดียวกัน ใช้เลื่อยหั่นนะครับ ใช้เลื่อยหั่น เลื่อยตัดเหล็กเรานี่นะครับ หั่นนะครับ ก็จะ อาจจะไม่สวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้ เพราะว่า เขา โดนเลื่อยโดนของมีคมไม่ได้ครับแตกเลยนะครับเนี่ยเพี้ยเพี้ยเพี้ยเสียงเพี้ยแตกเลยนะ เนี่ย ความสมบูรณ์เรื่องน้ำของเขาเนี่ยเต็มที่เลยนะครับ เนี่ยดูรอยสิครับเนี่ยแตก โดนน้ำโดนของมีคมไม่ได้นะครับเนี่ย แตกเพี้ยเพี้ยเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้ ท่อนอ้อยนะครับ ทั้งสิ้นนะครับ ยี่สิบห้าท่อน ยี่สิบห้าท่อนห้าสิบตานะครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าท่อนนะครับเนี่ย ยี่สิบห้าท่อนก็ท่อนละสองตาก็เป็น ห้าสิบตานะครับ ส่งปราจีนบุรีนะครับ ขอบคุณสำหรับ การไว้วางใจใช้ นะครับอ้อยสายพันธุ์บุรีสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับในไร่ของเราเกษตรบ้านแท่นนะครับ จัดส่งให้กับลูกค้านะครับวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เราจะ ทำการแช่น้ำนะครับไว้หนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้เราก็จะทำการแพ็คนะครับใส่ไปในภาชนะถุงพลาสติกนะครับ ระหว่างการเดินทางเขาก็จะบ่มตัวเขาไปด้วยนะครับไปถึงปลายทางก็สามารถที่จะแกะชำได้เลยนะครับ ถ้าถ้าไปถึงปลายทางนะครับลูกค้าแกะดูแล้วยังแทงรากไม่ไม่เป็นที่น่าพอใจให้ลูกค้าปิดไว้ก่อนนะครับสักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็แล้วก็แกะดูอีกทีหนึ่งนะครับถ้า เป็น ที่น่าพอใจแล้วก็คอยเอาออกมาชำในถุงพลาสติกนะครับกับดินที่ใช้ปลูก ต้นไม้นะครับ เป็นดินอ่าดินร่วนๆหน่อยนะครับ ที่ใช้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับอะไรจำพวกนั้นนะครับใส่ ชำได้เลยนะครับแล้วเขาจะจะสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ